มุมบ้านลานสวน อี พี นี้จะชวนคุณคุณไปสำรวจและฟื้นฟูสภาพต้นไม้ในสวนของเรา หลังจากที่ขาดน้ำติดต่อกันมานานหลายวันในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวที่ผ่านมา ภารกิจนี้คือการกู้ชีพและเร่งฟื้นฟูสภาพต้นไม้ที่ทรุดโทรมเนื่องจากการขาดน้ำให้กลับมาเจริญเติบโตและงอกงามได้อีกครั้งสิ่งแรกที่ควรทำเมื่อกลับถึงบ้าน คือเดินสำรวจต้นไม้ของเราว่ามีสภาพและอาการขาดน้ำรุนแรงมากน้อยเพียงใด ควรแยกต้นที่มีอาการหนักออกมาเพื่อดูแลใกล้ชิดเป็นพิเศษกว่าต้นอื่น หลังการสำรวจก็เชื่อว่าจะพบปัญหาพืชขาดน้ำเป็นส่วนใหญ่ นั่นก็เพราะทุกส่วนของพืชจะมีน้ำเป็นองค์ประกอบสำคัญมากถึง แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยพืชจะแสดงอาการใบเหี่ยวเฉา ใบแห้ง ใบม้วน ใบมีสีซีดเหลือง หรือบ้างก็ร่วงหล่น การบรรเทาอาการขาดน้ำแบบเร่งด่วน ในเบื้องต้นให้สัมผัสหน้าดินดูว่ามีความร้อนสะสมอยู่หรือไม่ หากพบว่าหน้าดินยังคงมีความร้อนสะสมอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ก็อย่าเพิ่งทำการรดน้ำทันที แต่ควรรอให้แดดร่มลมตก และให้ดินคลายความร้อนเสียก่อน สำหรับต้นไม้ที่ขาดน้ำเข้าขั้นวิกฤต ก็ให้ย้ายเข้ามาในที่ร่ม และวางในจานรองกระถาง จากนั้นรดน้ำให้ชุ่มจนไหลออกที่ก้นกระถาง แช่ต้นไม้เอาไว้ในจานรองที่มีน้ำขังเช่นนั้นอีก สองถึงสาม ชั่วโมง อาการใบเหี่ยวก็จะค่อยๆดีขึ้น สำหรับพืชที่ขาดน้ำและแสดงอาการไม่หนักมาก ก็ให้รอกระทั่งแดดร่มจนกว่าดินปลูกจะคายความร้อนดี แล้วจึงค่อยทำการรดน้ำ โดยรอบแรกให้เน้นรดที่ดินและระบบราก ต้องแน่ใจด้วยนะครับว่าพืชจะต้องได้น้ำทั่วถึงกันทุกต้น เมื่อน้ำที่รดซึมลงดินแห้งดีแล้ว ก็ให้ฉีดน้ำพรมตามใบและยอดอีกครั้ง รวมถึงลาดรดน้ำที่พื้นสวน เพื่อเป็นการเพิ่มความชื้นให้กับบริเวณสวนอีกด้วย น้ำเป็นปัจจัยควบคุมอุณหภูมิของพืชให้คงที่ และช่วยให้พืชทนต่อความร้อนได้ดี ดังนั้นเมื่อพืชขาดน้ำ ก็จะแสดงอาการใบไหม้จากแดดเผาได้ง่ายกว่าพืชที่ได้รับน้ำปกติ หากพบว่าใบและปลายยอดแห้ง ก็ให้ลิดใบที่แห้งและตัดยอดออก เพื่อรอให้แตกยอดใหม่จะดีกว่า พืชที่ใบไหม้จากแสงแดด ต้องระวังเรื่องการให้น้ำเป็นพิเศษ เพราะหากใจร้อนรดน้ำในขณะที่อากาศร้อนและแสงแดดแรง นั่นอาจจะเป็นการซ้ำเติมพืช เพราะแม้ว่าน้ำที่ใช้ลดจะมีอุณหภูมิปกติ แต่ความร้อนที่สะสมอยู่บนผิวใบของพืช เมื่อสัมผัสกับน้ำที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันอย่างมาก ก็จะเป็นอันตรายต่อพืชและเสี่ยงให้เกิดโรคใบเน่าตามมาได้ ส่วนของใบที่พบรอยไหม้ก็ควรตัดทิ้ง และหมั่นสังเกต ระวังอย่าให้เกิดเชื้อราตามมาได้ จากนั้นก็รดน้ำบำรุงปกติจนกว่าจะผลิใบใหม่ สำหรับใครที่นำวิธีการให้น้ำต้นไม้แบบควบแน่นชั่วคราวมาใช้ ตามที่ทางช่องได้นำเสนอไปแล้วใน อี พี ก่อนหน้านี้ ก็จะพบว่า พืชที่อยู่ในถุงพลาสติกจะยังคงความเขียวสด และแทบไม่มีอาการขาดน้ำให้เห็นเลย แม้จะผ่านมาแล้วกว่า สิบ วันก็ตาม แต่ขั้นตอนในการนำพืชออกจากถุงนั้นจะสำคัญมาก และควรทำในช่วงเวลาเย็นเท่านั้น เบื้องต้นให้เปิดปากถุงออกเพียงเล็กน้อย เพื่อให้พืชค่อยๆปรับตัว หากพบว่าดินปลูกแห้งก็สามารถลดน้ำเพิ่มเติมได้ แล้วตั้งทิ้งเอาไว้ข้ามคืน รุ่งขึ้นให้เปิดปากถุงออกให้เต็มที่ เมื่อเปิดปากถุงออกแล้ว ความชื้นของเครื่องปลูก ก็จะระเหยเร็วมาก เนื่องจากความร้อนของฤดูกาลนี้ จึงควรลดน้ำเพิ่ม จนแน่ใจว่าดินปลูก จะชื้นฉ่ำทั่วทั้งกระถาง และตั้งวางเอาไว้ที่จุดเดิมหนึ่งวัน ก่อนนำออกมาจากถุงพลาสติก และควรวางพืชเอาไว้ที่จุดเดิม เพื่อให้พืชได้ปรับตัวต่ออีกเป็นเวลาเจ็ดวัน การบำรุงพืชหลังการขาดน้ำมานาน เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะน้ำเป็นตัวช่วยให้พืชดูดซับสารอาหารในดินไปเลี้ยงลำต้นได้ ทั้งยังเป็นแหล่งของออกซิเจนและไฮโดรเจน ซึ่งออกซิเจนนั้นก็จะถูกนำมาใช้ในกระบวนการหายใจของพืช ส่วนไฮโดรเจนก็จะถูกนำไปใช้ในขั้นตอนของการสังเคราะห์แสง ดังนั้นการขาดน้ำจึงเท่ากับขาดทั้งอาหารและออกซิเจน ทำให้พืชเกิดความเครียดและชะงักการเจริญเติบโต จึงควรได้รับการบำรุง เริ่มต้นด้วยการพรวนดินและให้ปุ๋ย เริ่มจากใช้ปุ๋ยสูตรเบาๆ อย่างปุ๋ยชีวภาพ หรือปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักทั่วๆไป อย่าเพิ่งให้ปุ๋ยเคมีในช่วงนี้นะครับ เพราะอาจจะรุนแรงเกินไปสำหรับรากที่เพิ่งฟื้นตัวจากอาการขาดน้ำขั้นโคม่า ส่วนการฉีดพ่นยารักษาโรคพืช หรือกำจัดแมลง ก็ควรชะลอออกไปอีกสัก สามถึงเจ็ด วันจะปลอดภัยกว่า และเมื่อสังเกตเห็นอาการของพืชเริ่มดีขึ้นในสัปดาห์ต่อมา ก็เข้าสู่ขั้นตอนการรดน้ำและบำรุงแบบเดิมที่เราเคยทำมาก่อนช่วงวันหยุดยาวได้เลยขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ